วัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
โอ๊ตหนูจะกลับเลยใช่ไหมเอากลับเลยลูกกลับเลย
อ้าว อันใดอีกเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาแล้วแม่ข่อย
เออ
ข่อยอยากไปเถาไปผมข่อยจะขึ้นเล่าเนี่ยละตอนนี้เริ่มหน่อยเลยเห็นบ่นี่
จะกลับตอนไหน
เริ่ม
ที่แรกมันอันนี้บ่ได้เลยเด้แม่
ตีสามโอ้ยเขามือ
เอาแบบนี้หน่อยๆนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อันนี้จับผมบ่ได้เด้ซุมื้อเริ่มจับได้แล้ว
เก็บของหมดแล้วนี่ เข้ามาเลยจอดเลย
จักหน่อยมันก็สิจับบ่ได้อีกมันก็สิลุย
นุ้ยก็ไปจอด นุ้ย ไปจอดข้างหลังพ่อน่ะ ตีห้าคนกลับหมดแล้วเหลือแต่ชุมเสื้อลาวยอดศิลป์อยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้า มาสั่งว่า
แจมกินข้าวหรอ มันขึ้นในมันอยู่
บ่ค่ะกำลังพากันเลาะหาแนวกิน
สีหนาเล่าแม่ช้ำใจนักแม่หนาพญากันชัยแม่จากหนาแล้วขาวๆแม่แม่ เหลืองม่วงเลยแม่หนาพญากันชัยแม่
สัตว์ โอ
หนาม่วง้เลยมา
มัน
แทบช็อก
ถามมันออกสองสามหนึ่งมึงสิบแขวแหงน้องกู
เออแซ่บชอบ
อุ้ยรวยเลยแล้วข่อยอาศัยเจ้าเลย
แต่ว่าตอนนี้กู ทำใจก่อน
<laughs>
กูน่ะโอ้ยเยาะเย้ยกูเนาะ
เดี๋ยว มันมันหลุดเหล็กแม่ก็เหล็กออกมาพร้อมแล้ว พอเหล็กออก
มาตอนไหนมาดิ
พอเหล็กออกได้จะคล้องบอกเรียงกันนะ
บอ มันออกข้างในก่อนสาม
สามแปด
แปด
แปด
โอ้ดีใจว่าสันหลุนทั้งๆได้บัดนี้
บอบอได้ดีใจได้บ่ถือกเนาะ
เลขหน้ากับศูนย์ตัวเดียว เลขหน้ามันศูนย์
น้องโซเฟีย
เลขหน้าศูนย์สามหก
สามหก
น้องโซเฟียสวยมากใช่ค่ะ
ของพ่อน่ะศูนย์สองหก
สวยมาก
เขาตัวลูกเขาตัวลูก
ล้างเหล็กออกปล่อยจะคล้องว่าสัน
เอ้าอีหลาวันเกิดอีหลาบอก
เฮ้ย
วันไหน
Happy birthday to you
โอ้
Happy
ย Happy
Happy birthday to you
birthday
birthday to you
พอการจกแล้ว
เออ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย Happy birthday
พอมาถึงเลขลูกเลย
โอ้ เอฟ ซี บอก
Happy birthday นะจ๊ะขอให้
Happy birthday อีหลาน้อย
ตั้งใจเรียนเฮงๆ ปังๆนะจ๊ะ
เฮงๆปังๆนะจ๊ะ
หมันหมานหมันหมาน birthday โซเฟีย
เออ
โซเฟียลา
โคราชจะพ่อมาอยู่
ไปเฮ้าใจเหรอเนี่ย
เอา
อืม นางตายยังอยู่นี่
โอ
นางตายอยู่บ่ถือ้เลข
ย อืม
เลขกับบ่ถือ
เครื่องเหล็กมาถือเครื่องหิ้วเขาเนาะ
<laughs> แห้งกิ้วหิวข้าวแห้งเก่าๆแม่นบ่เลขบ่ถูก
ไปไหน จะไปไหนคะ
พากันเลาะหาแนวกินอยู่กับแม่ลุงทางพู้น
ได้อะไร
ได้ปิ้งไก่ตำหุ่ง <laughs> แล้วก็จะเลาะ หาอะไรกินต่อนะ ป๊าดเบิ่งแหน่ โอ้ มาสั่งว่า
เดี๋ยว
ถึกใจอีโกดแล้วจีสติงอี
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
โกดนะ กูก็จะไปหามาใส่
กำลังหาแนวไปกินคือกัน
เออ
เดี๋ยวข้อยสิถามอีกเพราะว่าข้อยโทรไปเพิ่นบ่ได้ฟังข้อยเว้าเว้าฟังข้อยเว้าเด้อ
เพี้ย อ้าวทั้งเคียบ <laughs>
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังกับคน บ่ว่าอีแม่หรือมันจั่งซี้แม่เลาบ่ปากเด้อแล้วข้อยก็โทรไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็เว้านั่นล่ะภาษาเพิ่นคือผู้เฒ่า
ไก่ย่างตัวใหญ่
เวลาเพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะเว้ากับผู้ใดเพิ่นก็เว้าจั่งซี้แม้แต่กับข้อยเองเพิ่นก็เว้า บ่แม่นว่าเพิ่นเว้าแต่กับเจ้า ข้อยโทรไปถามแล้ว จริง ๆ แล้วก็รอแต่ว่าพ่อใหญ่จ่อยเลาเมาเหล้าซื่อซื่อ ก็คุยกับพี่เจี๊ยบว่าจั่งใดบัดนี้
กิน
แม่น
จะกินอันนี้ ว่าแน่ๆจ้ะ
แม่นมันบ่แม่น โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดก็รู้กันอยู่แหมรู้ว่าเพิ่นเป็นคนแบบใดอยู่จักสิให้ข้อยเว้าว่าจั่งใดมันเป็นความ อืมก็แค่นั้นล่ะมันบ่ได้มีเรื่องสลับซับซ้อนดอกอย่าไปคิดหยังหลายแค่นั้น
พู้น พากันไปแล้ว นี่คือบรรยากาศ ในงานค่ะพี่น้องนะคะ เป็นอยู่หน้างาน เกาะกลางน้ำปรางกู่นะคะพี่น้องนะคะ บรรยากาศตอนแลงๆค่ะพี่น้อง มาเด้อนะคะ มาเบิ่งหมอลำ มาลอยกระทงนะคะพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็หลาย น้ำลำไย อยากกินอยู่แต่ว่าไอ
เพิ่นก็ให้ยามเมายามบ่เมาเพิ่นก็เว้าดี มันก็แล้วไปมันบ่ได้มีหยังมากมาย
เอาตำบักหุ่งบ่
เอาติล่ะ นี่ตำบักหุ่งติ
เอาตำแตง โอ้ย ตำอิหยัง ตำถั่ว
ตำถั่ว
ตำถั่วไม่หวาน
ได้ไหมคะมีไหม
นี่เด้
บ่ไปคิดหยังหลายมันเป็นเป็นคนนิสัยแบบนั้นเราก็รู้อยู่ว่าเพิ่นเมาแล้วเพิ่นเว้ายามเวลาบ่เมาเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นปาก แม่นข้อย แม่น ข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็บ่ค่อยได้บอกเพิ่นเดะล่ะข้อยก็
อันนี้ไฟ
ไปเรามายัง
บางอย่างข้อยอยากบอกข้อยก็บอกบางอย่างข้อยบ่บอกก็แล้วไป
ถ้า
ลุงบอกเลยว่าเถ่า
มันก็ไปตาม
กิน
ฮะ
ความเป็นจริง
ทุกมื้อโลด
กินบ่ได้ว่าไอ
มันสร้างเศร้าเมื่อย
ตำอะไรนะคะ
กินหวานหวาน ตำถั่วไม่หวานค่ะ
ไม่หวานเผ็ดไหมคะ
กลางกลาง
หวานนะ
แม่นมันก็ ก็แค่นั้นล่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา
เอาโซแค่เอากิน
<chuckles>
อยากกินอันปีกันพร้อมไหม
อืม
อยากแหนปีก โอ้ บรรยากาศดีแรง
คุณแม่เอาตัวหนึ่ง
โอ้ ผู้เฒ่า
ตัวไหนก็ได้ เอาเกรียมๆหน่อยนึงนะ
เอาแฮม ๆ แม่ลุงว่าเอาแฮม ๆ นะ เออ ไม่แห้งแล้ว เลาว่าเอาแฮม ๆ โอ๊ย ข้อยก็ถามหาพู้น
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฮอดโดนแล้วเหรอคะ
อืมสักพักก็ละหาหม่องจอดเพื่อรถเพิ่งได้ค่ะ
โอ้หาหม้องจอดก็หม้องจอดมันอันนี้แล้วไง
ค่ะ
ก็เลย
เดี๋ยว
นี่ เออ นี่ไงหม้องจอดเราอะ
วันวันนี้วันนี้มีขนมมาแจกทีมงานแล้วนะคะ หลังเวที
อ๋อ โอ้ ขอบคุณค่ะ อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าแม่จะกินได้หรือเปล่านะ
อ้าว
ค่ะมันเป็นของหวานนะแม่ อันยิ่งกว่าทุเรียนเมื่อคืนอีกนะ
บ่เป็นหยัง จริงดิ
แต่ไม่มียาง
ใช่ไหม <chuckles> นายเนาะ
นายเนอะ
<chuckles>
แต่แล้วลูกสาวเจ้าก็พูด
พู้น <chuckles> อ้าว มีเด็กน้อยมาด้วย สวัสดีค่ะ
วันนี้เขาวันนี้สุ่มแจกตุ๊กตา
ยิ้มก่อน เออ ยิ้มก่อน
Care Bear สี่ตัว ไม่รู้ว่าใครจะได้มั่งอลิสได้ไปแล้ว
เออใครจะได้
ได้เอ
เฮ้ย
อลิสได้ไปแล้วหนึ่งอลิสได้ไปแล้วคนหนึ่ง
เอา <laughs>
แล้ว แล้วก็จะมีให้พี่ๆอ่าแดนเซอร์อีกสองตัว
อะฮะ
แล้วก็อุ้มอุ้มเอาอุ้มเอา
อ เออ อุ้มเอาแหน่
สุ่มแจกสุ่มแจก
อืม ถือ
สวัสดีค่ะผู้ลูกสาวนางกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พุ่นเด้ออันคุยกับแม่แก้มแม่ก่อนแม่แก้มงามงามหน้าขาวเพิ่นเวินอยู่มื้อนี้
อ้าว จ้า บ่บุ
เราบ่ผู
ตั๋วข้อยเดะนี่
บ่ไอ้แม่เจ้าหน้าขาวหน้าสดก็ได้แม่น่าเห็นไหม
เหรอ
อู้หน้าขาวก็ข่อยอีก
อุ๊ย พอดีแล้วเราก็ได้คิ้วมื้อแลงเราก็รองแต่พื้นบัดทีนี้ก็
อ่ะฮะ
บอกแต่ขนตา
โอ้ได้คิวแล้ว
ปัดแต่แก้ม ทาแต่ปาก
อย่าบอกนะไม่ไม่ไม่ล้างตั้งแต่เมื่อเช้า <laughs> เอา
ว้าย หัวแต่เขียน
เอาตีเออแล้วไปเถอะ
คือหัวแต่เขียน เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
แต่ว่าเมื่อกี้
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมมาพ้อกันอยู่เกาะกลางน้ำปรางกู่นะคะ
วนหาหม่องจอดรถพ่วนควักไปก็บ่เบิ่งฮู้น้อยๆจอกหลอกผู้ใดสิไปเข้าได้
<chuckles> ไปเข้าพู้นคันสุดท้ายพอดี เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ